DVLT หรือ Datavault AI หุ้นเล็กอเมริกาที่กำลังมาแรง บริษัทที่ผสาน AI กับ Blockchain เพื่อเปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นเงิน DVLT เคยซื้อ Visa Technology ก่อนจะรีแบรนด์ใหม่ในปี 2025 บริษัทนี้เน้นธุรกิจ Data Science และระบบคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง ใช้เทคโนโลยีเว็บ 3.0 และ AI ช่วยองค์กรสร้างรายได้จากข้อมูล พร้อมระบบ Tokenization และ Digital Twin เพื่อแปลงข้อมูลเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลได้จริง ล่าสุด DVLT ลงนามเข้าซื้อกิจการ 9X และแพลตฟอร์มซื้อขายสัญญาสื่อโฆษณาที่ใช้บล็อกเชน ดีลนี้จะรวมเทคโนโลยี AI ของ Datavault เข้ากับระบบสัญญาอัจฉริยะของ 9X เป้าหมายคือยกระดับตลาดให้สร้างรายได้อัตโนมัติ Datavault AI กำลังปูทางสู่การเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจข้อมูล และถ้าทำสำเร็จ DVLT อาจกลายเป็นดาวรุ่งตัวใหม่ในตลาดเทคสหรัฐ หากสนใจข่าวสารหุ้น หรืออยากให้วิเคราะห์หุ้นตัวไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Stock Nova เพื่ออัปเดตข่าวหุ้นทุกวัน